เธอคงพอรู้ บางสิ่งบางที ที่ไม่มีเธอคงบอก ไว้ เธอคงพอรู้ จากทุกความเป็นไป ในวันที่สองเราใกล้กัน แม้ในวันนั้น ยังยืดเยื้อฝัน เป็นแค่เพียงเรื่องราว ผ่าน ไป เธอคงพอรู้ ในเรื่องราวเปลี่ยนไป เมื่อนานเกินไปให้ใจ ฉันจำ จะเก็บมันเอาไว้ ในใจ เมื่อครั้ง มีเธอและฉัน รู้สึกครั้งนี้ ยังไง ให้เป็นความคิดถึง แม้นานเท่าไร เธอจะอยู่ ในใจ เป็นเรื่องจริงในความทรงจำ จะเก็บมันเอาไว้ ในใจ เพราะฉัน ไม่อาจฝืนย้อนคืนวัน ให้หวนกลับมาทำได้เพียงคิดถึง นับจากนี้ไป เธอจะอยู่ ในใจ เป็นเรื่องจริงในความ ทรงจำ จะเก็บมันเอาไว้ จะเก็บมันเอาไว้ ในใจ เมื่อครั้ง มีเธอ และฉัน รู้สึก ครั้งนี้ ยังไง ให้เป็นความคิดถึง แม้ นานเท่าไรเธอจะอยู่ ในใจเป็นเรื่องจริงในความทรงจำ จะเก็บมันเอาไว้ จะเก็บมันเอาไว้ ขอบคุณครับ
โอ้โห เพราะมาก เมื่อกี้ซึ้งมาก
ขอบคุณครับ
เรื่องจริงนะคะ จาก Sin Singular นั่นเอง ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะ เพลงเพราะ เมื่อกี้เกริ่นไปแล้วแหละว่าเพลงนี้ซินเป็นคนแต่งด้วย
ใช่
แต่งทำนองด้วยใช่ไหมคะ
ครับเนื้อร้องทำนอง
ได้แรงบันดาลใจอะไรมาถึงแต่งเรื่องจริงเพลงนี้ได้
ก็แรงบันดาลใจคงมาจาก พล็อตเรื่องที่พี่แดนเล่าให้ฟัง
ค่ะ อ๋อ ก็เลยมาเป็นเพลงนี้เลย
ใช่
ค่ะ นานไหมใช้เวลาแต่งเพลงนี้
ก็ เราก็เกินเวลาที่พี่แดนวางไว้พอสมควรเหมือนกันก็
ค่ะ
เกรงใจเกรงใจพี่แดนเหมือนกันครับแต่ว่าก็อยากให้แบบทุกอย่างมันดีที่สุด
ค่ะ ไหนๆเนี่ยวันนี้เราจะได้ดู หนังเรื่องคืนวันเสาร์ถึงเช้าวันจันทร์แล้ว ถ้าซินมีเวลาแค่คืนวันเสาร์ถึงเช้าวันจันทร์ซินอยากจะทำอะไรกับคนที่ซินรักมากที่สุดคะ
จริงๆแล้วเวลาสั้นมาก
ค่ะ เวลาสั้นเหรอ
3 วัน 2 คืนก็
อยากอยู่นานๆกว่านี้
ใช่ใช่ครับแต่ จริงๆถ้ามีเวลาเท่านั้น คงทำอะไรก็ได้แต่ขอให้ได้อยู่กับคนที่รักแค่นี้ก็
โอ้โห นี่ข้างหน้าจิ้นใหญ่เลยนะว่าคิดว่าเป็นตัวเอง จิ้นใหญ่เลยนะเคลิ้มตาเยิ้มเลยเมื่อกี้ ค่ะ หัวเราะ ค่ะ วันนี้เดี๋ยวให้ซินฝากอะไรเล็กๆน้ ร้อยกับแฟนคลับแล้วก็รวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนด้วยค่ะ
ครับก็ซิน ฝากหนัง เรื่องแรกของพี่แดนด้วยละกันครับคืนวันเสาร์ถึงเช้าวันจันทร์นะฮะก็เป็นการกำกับครั้งแรกของพี่แดนนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกของซินเหมือนกันที่
ค่ะ ค่ะ อืม
ได้แต่งเพลงประกอบภาพยนตร์นะครับก็
ค่ะ
หวังว่าทุกคนจะชอบ
ชอบไหมชอบไหม <laughs> เห็นเมื่อกี้ตอนที่ซินร้องอยู่ใช่ปะข้างล่างอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย <laughs> พร้อมกันใหญ่เลยอ่ะ
<laughs>
<laughs> ตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับซินด้วยนะคะซิน Singular ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครั บ
ยิ่งฟังเพลงนี้แล้วได้ไปดู